เฮ้ยหยุด <laughs> นี่คือคือการปล้นเว้ย
โอ้ยป้นอย่างน้อยจ้ามาแต่ให้แต่นาบ่มีแนวให้ป้นดอก
เฮ้ยมีหยังก็เอาเบิดนั่นล่ะพี่เขือเขือปลาล่า
โอ้ยพริกเขือเกือบปลาร้าก็บ่มีดอกคุณโจร
อ้าว เอ้ยบ่มีหยังก็สิปล้นสวัสดเว้ยมื้อนี่แม่นอยู่บ่
เออแม่นแล้ว
<laughs>
ป้นสวัสด
เออ
โอ้ยสวัสดมันบ่อยู่ดอกจ้ามันบ่มา
<laughs>
จ้าแม่นจ้า
อืม
จะไปหาหมอ
เอ้ยอย่ามาตลกอยู่นี่เว้ย เฮ้ยขอป้าไป
เอ้าไปยังเนาะจ้า
สิปล้นสวัสดเว้ย
ป้นสวัสด
<laughs> เออไปเข้าไป
เอาเฮ็ดหยังนี่แหละ
เฮ็ดการบ้าน
เอาการบ้าน ใครตัวมันได้เฮ็ดการบ้านเนาะ ว่ากูบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อการบ้านหั่น
เอ้า เจ้าคือบ่เฮ็ดสั่น
เฮ้ยก็บ่เฮ็ดแล้วเนาะก็ฆ่ามึงหั่นนี่ มึงบอกแยกบ่นอนมึงก็บ่แยกจักเทื่อ
เฮ้ยคอยก็ยันผีหลอกไหม
สิย้านหยังล่ะเนาะ อันใหญ่แล้ว ยังมานอนน้ำพ่อน้ำแม่อยู่
เอ้า เกี่ยวหยังกับข่อย
เฮ้ยก็เกี่ยวแล้วเนาะ ก็ยังว่ากูบ่เก่งต้องให้แม่มึงบอกการบ้านหั่น เออมึงพอแยกว่านอนแล้วเป็นสาวแล้วมึงจะมานอนน้ำพ่อน้ำแม่ยังไง
เป็นอย่างนี้พอคือว่าแยกว่านอนสั่น
เฮ้ยแยกจังได มึงว่ากูแต่งแม่มึงมาจากบาท
โอ้ยห้าร้อยหนึ่ง
เฮ้ยห้าร้อยกระยานแล้วเนาะกูแต่งแล้วเนาะ
มันคุ้มค่าจะโดนแล้ว เจ้านั่นแหละแยกบนนอนโลด
วางซั่นวะ
โหน้อน้องเอ๋ย ค่าดองเจ้าเท่าใดให้บอกแน่ อ้ายสิเมื่อบอกพ่ออ้ายสิเมื่อบอกแม่ ให้มาขอนาดน้องเมื่อไว้ถ้าเบิงแย่งนางเอ๋ย
เออเออให้ถามเนี่ยพ่อใหญ่ จะท่าป่านนี้พ่อแม่จักรยางใช่บ่
เออ ห่วยกะย่างล่ะเนาะ
เอ้า อยู่ใช้คือบ่เห็นจักเถือฉัน
ห่วยกะอยู่ในวัดหั่นเด้
ฮะ ถ้าบวชบ่พ่อใหญ่
โอ้ยบ่ได้บวชเราตายแล้ว
ว้ายตายแล้ว
เออเท่าปานนี้พ่อแม่สิย่างจังไดเนาะ
ว่า
หาทำไปทั่วเว้ย
คือบอกว่าตายแล้วฉันคือว่าอยู่ในวัดอยู่ในวัดฉัน
มึงก็นับเบิ่งได้อายุกูหั่น
โอ้
พ่อแม่สิย่างจังไดเนาะ
โอ้ยพ่อหมอเอ้ย อันพาลูกพาหลานมาให้พ่อหมอเบิงมันจมอยากมาหาแต่พ่อหมอนี่จักมันเป็นโรคอีหยัง
โอ้ สันดอกตี
ให้พ่อหมอเบิ่งให้แน่จันดอก
เฮ็ดหยัง
เออได้ได้ได้ <laughs> ได้ดูเอาชีพจรมาจับเบิ่งดู
จ้ะ
เออพระเจ้าชีพจรมังกรได้
เอา
เออ
เอา
อืม
ชีพจรปั่นป่วนต้องเฝ้ารักษาเลย
อืม คือว่าจังสันล่ะพ่อหมอ
ตัวนี้ล้มป่านปั่นป่วนแล้ว เออชีพจรเต้นจากวันสมาชิลอน
เอา เป็นจังไดล่ะบัดนี้
มันต้องเข้าไปทำพิธีในห้องเลยครับ
บ่
เออต้องเอา ประหลอดนี่แง่เขาลู่ทวารเพื่อที่ตรวจหาโรค
อืม
ห่วย แม่นหยังอะไลจงดูทวารนั่น
เออแม่นหยังล่ะพ่อหมออันรูทวารนั่น
เอาก็หู้ก้นเขานี่ล่ะ
เฮ้ย
เพื่อที่ตรวจหาโรคฉันนี่
โอ้ เพิ่นสิเอาปลาหลอดแง่กับหูก้นบ่ติ
ว่าจังสั้นบ่พ่อหมอ
เออ <laughs> แต่ว่าตอนทำพิธีหันมันต้องไปทำในห้อง
เอา
หมู่เจ้าห้ามรบกวนไหน เออถ่ายอยู่ทางนอกนี่ละเด้อ ไปเธอ เข้าไปในห้อง
อย่าเฮ็ดดนเด้อพ่อหมอ
เออทำพิธีข้าวเดียวเออถ่ายอยู่นี่ละ
เอาทากระทะ
เออนอนลงนอนลง เออนอนความเด้อ
อุ๊ยพ่อหมอมองหันมันบ่แม่นหูก้นเด้จ้ะ
เอออย่าปาก อันที่หมอแง่เนี่ยมันก็บ่แม่นประหลอดคือกัน
บ่แม่นหูก้นพะนะ ประหลอดก็บ่แม่นประหลอด
หูจักบ่นี่เสียหวยผู้หญิงไง
ฮะสัวหอย
<laughs> ว้าย โอ้ยเสียหอยโว้ยบ่แม่นเสียหอย เฮ้ยเสียยี่ห้อหมดเลย เฮ้ย เฮาสิข่มขืนไผก่อนวะ
พร้อมกันเลย
<laughs>
โอ้ยอย่าข่มขืนเนาะจ้าข้าจะข่มขืนก็ข่มขืนแต่หนูจ้า สงสารยาย
อีห่ามึงอย่าเสนอความผิด มึงหุบปากไว้
เอาคือว่าจังสันคุณยาย
แล้วแต่คุณโจรเพิ่นสิพิจารณาเอง
ยังวะ ไม่เอาจังไดล่ะเฮา เอาอยู่บ่ยาย ข่มขืนอยู่บ่ ข่มขืนยายอยู่บ่
ว่ายังไงเราไป
เอ้า เว้าอยู่เดียวนี่หันเชี่ยวกันละบ่พ่อใหญ่
เออก็เอากันหาแล้ว
เว้ย
มันคือความรู้สึกซ่าแท้เดี๋ยวนี้
เมื่อเต้าคือบ่เบิ่งกันไปซะก่อนจากห้าปีสิบปีกันยังดี
โอ้ยหมูกูก็เฮียก้อนท่อนตัว
โอ้
ไปไปเฝ้าไปตลาดมึงฮะ
เอาเงินมาได้ไหมสัน
โหเงินบ่
จ้า
เออนี่เอาสองร้อยพ่ออยู่บ่
เฮ้ยค่าน้ำมันรถกับบ่พอเอามาจ่ายยังสองร้อยหนึ่งหัน
เอาเท่าไหร่สั่น
สองหมื่นเพื่อละนะ
โอ้โหย
ของกะแพงแพง
ห่วยพ่อบ่น้องเงินสองหมื่นเนี่ยมึงมีอยู่บ่ให้กูยืมแน่นี่มันขาดมันบ่พ่อนี่
ขาดเท่าใดพ่อใหญ่
เออก็ขาดทั้งหมดหั่นละ
เออ ขาดทั้งสองหมื่นหัน
เออ
เฮ้ย พ่อใหญ่ เมื่อวานนี้ค่อยกลายไปเฮือนเจ้าเนาะ เห็นเสียงดังเปิ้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 งจะพิดกันกับเมียเจ้าบ่
ว่า ผู้ใดว่าเดี๋ยวนี้
ค่อยนี่แหละค่อยกลายมาค่อยได้ยินเนาะ
บ่ได้ผิดกัน อันนั้นเป็นเหตุการณ์ปกติ
อะบ่
เออ อันมือใดมันบ่ให้ผุนมันผิดปกติหัน
บ่
<laughs>
แล้วเจ้าผิดกันเรื่องหยังล่ะพ่อใหญ่
อุ้ยเรื่องบ่เป็นเรื่องดอก
เออ
มันว่ากูไปเล่นสาวพะนะ
เอ้ย
อุ้ยที่จริงกูบ่ได้ไปหาเล่นผู้ใดดอกคุยน้ำน้องน้ำนุงไปสละ
เออ
มันเชื่อมสายสัมพันธ์เนาะคนเฮา
เอ อ
แต่ว่ามันก็เกิดเลยจักหน่อย
เกินเลย
เออ
เกินเลยเนี่ยไหนล่ะพ่อใหญ่
โอ้จากการเชื่อมสายสัมพันธ์มันก็กลายเป็นการผสมพันธุ์ให้เร็ว
เอ้ย ผสมพันธุ์
เออ
ก็ชมเขาได้อีดอกพ่อใหญ่
โอ้ยด่ากะยาหัวหามันเถอะ มันบ่ได้ด่ากูจักเทื่อดอก
เอาเราหายผู้ใดฉันพ่อใหญ่
ห่วยมันก็ด่าพ่อกับแม่กูผู้แล้ว
เอ้ยด่าพ่อกับแม่เจ้า
เออ มันบ่ได้ด่ากูจักเทื่อได้ล่ะ
เอ้ย เอาพ่อใหญ่เฮ็ดหยัง
โอ้ยกูว่าสิซุปหน่อไม้ส้ม เออคิดอยากสนอกก็เลยไปซื้อมานี่
อ๋อซุปหน่อไม้ส้ม
มันคือเฮ็ดใส่ขวดบุนี่มันคือบ่เฮ็ดใส่ถุงคือเก่าบุ
โอ้ยเขาก็ทันสมัยแล้วเนาะเขาก็ใส่ขวดกันหมดหั่นละ เอ้าเจ้าเฮ็ดหยังจังซันล่ะหีเนี่ย
เอาก็เอาหน่อไม้ส้มออกนี่แหละเนาะ ก็จะว่ามันออกยากออกซ่าจะมากูจมอยู่นี่
โอ้ยผู้ใดพาเฮ็ดจังซันเนาะบัดนี้มามามาก็จะได้เบิ่งนี่
เอา ให้จังไหนจ้ะ
นี่ก็ปาดออกหันตัว
เอาขวดมันก็ขาดทั้งตัว
ขาดก็ย่ามาแล้วขวดเนาะก็เทออกหันตัวบัดนี้ เฮ็ดจังซี่ยามใดสิได้กิน
เอาแม่ค้ามันคือบ่บอกฉันว่าเฮ็ดจังซี่อ่ะ
ขอบอกจะอย่าเครียดเด้อ
ว่าจังได
อย่าให้ค่อยบาปเพราะ
ว่าหยัง
เท่าย้อนเกิดโดนจะซื้อตัวนี้ ไอ้ขอลบฝนหน่อยเด้อฝนตกแห้งแห้ง เมียเจ้าบ่อยู่บ่ไอ้ มาเห็นค่อยอยู่กับเจ้าสองคนสิบ่เข้าใจผิดบ่ งานเจ้านี่เฮ็ดหมดจักบาทนี่ อีแม่ว่าบ่ให้เว้ากับคนแปลกหน้า แต่ว่าเราบ่แม่นคนแปลกหน้า เราเป็นคนหน้าแปลก
อีห่านี่เป็นบ้าเด้นี่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่มากินข้าว
เออกิโลดกูบ่ทันอยาก
อ่ะแล้วสั้นแล้วเล่นแต่โทรศัพท์ บ่กินข้าวกินน้ำแล้วบัดทีนี้ เงินเอาให้น่ะก็บ่ยังจะเทือ เอาไปเติมโทรศัพท์เบิด ยังเมื่อคืนน่ะบ่ละบ่นอน จักคุยกับผู้ใด เช้าเล่นเดี๋ยวนี้มากินข้าว มาไวๆ
ว่า
มาไวๆเด้อ
ลูกเอี้ยนี่มันคือบ่เป็นแท้ว่า โอ้
ว้ายพากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
พากันมานั่งเล่นนั่งหัวอยู่นี่ล่ะจ้า ไปยังเนาะยาย
โอ้ยมาเก็บเงินนั่น ค่าสมุนไพรแต่ปีกายนี่เขาเจ้าเส้นไว้เฮือนหลังนั่นนะ
โอ
ก็พอดีจังว่ามันเหลืออยู่นี่ก็เลยสิมาเสนอให้
้ จ้า
คือได้ยินว่าไทเฮือนเจ้าบ่ค่อยสำบาย
แม่นอยู่ดอกนอนเอาหลอดเอ็ดเลดอยู่นี่นี่
เอาเอา นั่นบ่นอนอยู่นั่นบ่
จ้านี่
โอ้ยมาเอาของดีไปกินสิได้ช่วงได้เศร้าสิได้มีเหงื่อมีแฮง บางคนก็ซื้อสดบางคนเพิ่นก็เซ็นไว้จังว่าได้นำมาเก็บเอานี่ล่ะ ท่านได้เบิดอยู่ อันบ่เอาไว้ให้เฮือนเจ้ากินจักหมอบ่
โอ้ยคันว่าพื้นเรื่องยานี่หั่น ก็ซื้อมาหมดทุกยาหั่นแหละผู้ใดว่าอย่างดีเขาก็ซื้อมาหมดส่วนสุแนวเอารถ มันเป็นสรรพคุณจังใดก็ยาเจ้าหั่น
กินแล้วนี่มันสิ มีเหือมีแห้ง กินข้าวแซ่บนอนหลับ
ตี ปาดปาดพุ่นบ่
ที่สำคัญนั่นกินเข้าไปแล้วหั่นมันสิปึงปังดึงดังหลุดตัว
โอ้ย มันแม่นบ่ ยาอันใดว่าดีหั่นข้อยก็ซื้อมากินให้หมดคือเจ้าเห็นนี่แหละนี่นอนจะงองอยู่นี่หันยายอันเขาว่ากระเทียมหามันดีค่อยซื้อมาให้กินสองสามโลก็ยังซื้อๆอยู่
ห่วย อย่าเอาความจริงมาเว้านะ
เฮ้ยแกแม่นอีหลีหั่นละเจ้าหัน
โอ้ยมาเอาของข่อยนี่ไปกินลองเบิงรับรองบ่พลาด คันว่าบ่เชื่อก็มาเอาไปซิมลองเบิงผู้ใดซิมแล้วก็ซื้อเบิดทุกคนเห็นผล
ห่วยแม่นบ่ เอาเอาเอาสันเอามาเอาไปซีมได้สัน
รับรองเห็นผลภายในมือนี้ บ่หาแต่กินหลาย
บ่ โอ
นี่
้
คุ้มนั่นเขาเจ้าซิมของข่อยจนว่าสิเบิดนี่
ตี
เอาเบิดทุกคน
อืมมาซีมมึงยาเพิ่นมึงดูนี่เอา
ยายัง
เอายากันปึงปังมาแล้ว
เว้ย เว้ย มีแต่ยาเว้ยไม่ได้ผลอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มันดีอีหลีหันค่อยสิซื้อให้กินหมดหั่นแหละเอาฟ้ากิน
โอ้คือขมแท้
โอ้ยยาดีมันก็ขมหั่นตัว หวานเป็นลมขมเป็นยาเพิ่นสิว่าบ่ซั่น
โอ้ย ว้าย
โอ้ มันป่านนี้เพิ่นบอก
เห็นบ่เห็นผลทันใจคือหยังนี่
โอ้ยเมาหมดเลยเนาะเท่าเนาะเมาหมดเลย เมาหมดเลยเนาะ
หมอหมด
จ้า
โอ้ยถ้ามีเงินไหน
บ่มีเงินก็เซ็นไว้เซ็นได้บ่ยาย
ได้เซ็นก็ได้เข้าหน้าป่าแล้วพุ่นละเขาจังสิมาเอา
ว้าย
ตกลงเหมาเบิดเลยเนาะ
จ้าเอาหมดเลยจ้า
เออจังสั่นตัวนี่ล่ะเขาจังว่าเห็นผล
เออ
ว้าย
ยังก็ห่อหน้าห่อตาแท้เดี๋ยวนี้
เว้ยก็จะได้ห่อหน้าห่อตานี่อันวันที่สิบหกนี่ผู้สาวนัดฉันได้เดี๋ยวนี้
โอ้ สาวบอกไปหากันเลยห่อหน้า
เออ ตากแดดหนามันกระดำเนาะ
แดดพวกขาว
แม่น่ะแล้ว เว้ยก็ธรรมดาแหละเนาะไปหาผู้สาวเนาะ
โอ้ยพอเอ้ย มันเจ้าตากแดดไม่จักซาดแล้ว จะสิมาห่อมันขาวสองสามมือนี่บ่ โอ้ นายดิ แค่เขาตากแดดมื้อเดียวนี่ กว่ามันจะขึ้นสภาพได้มันใช้เวลาหกเจ็ดมื้อคนใด
ไม่
อันนี้เจ้าตากแดดมาสี่สิบห้าสิบปีแล้ว สิบ่ใช้เวลาขึ้นสภาพร้อยปีพุ่นบ่
อ่ะอันนั้นแหละอยู่นี่ถ้าแม่เดินลึกนะ เดี๋ยวแม่ปูให้กัน เดี๋ยวดื้อเดินลึกนะนี่เด้อ อย่าดึงมือบังน้องเด้อลึกนะอย่าตีน้องเด้ออ่า น่าเล่นอยู่นี่แหละอย่าแม่แต่งหน้าก่อนเบิ่งน้องเด้ออย่าตีน้องอ่ะของเล่น เฮ้ย ลูกหลายคนเนี่ยจังซี่ละ นี่ทำแม่เด้ออย่าให้เด้อแม่แต่งหน้าก่อน แม่แต่งหน้าก่อน แม่ก็คนสวยนะ เอ้าให้ให้อย่างไรลูกโอ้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 แบ่ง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  ไอ้เจ้ามาเอาลูกซะค่อยไง ลูกค่อยให้พร้อมกันนี่ไอ้ เอาลูกซะค่อยแน่ อะ โอ้ แบ่งโอ้ แบ่ง โอ้เจ้าเจ้าลูกเจ้าให้ให้เจ้าให้โอ้โอ้เห็นบ่ เจ้าให้แล้วเห็นบ่ มันยังให้อยู่ให้เห็นนะ อ๋อ มักเลยบ่มักเล่นแต่ซ้ายบ่ลูก โอ้ ได้ได้ได้เดี๋ยวแม่จัดให้ แม่แต่งหน้าก็ได้เลิกนะแป๊บหนึ่งนะ เป็นยังไงลูก
หามึงเอ้ยเนาะ
มาคนมาโอ้ เป็นยังไงลูกโอ้ เห็นบ่ไอ้หัวอยู่หัน จะคอยมีแต่ให้เว้ยไอ้ยังหัวอยู่หันโอ้แม่ แม่แต่งหน้ากระเด็นแป๊บนึงได้เลยนะอยู่นี่ท่าแม่นะ เอ้าเป็นยังไงอีกล่ะลูก โอ้
เอ้ยแต่ยังว่ามันย่านมันย่าน ไอ้มันเมืองให้หยังเดี๋ยวนี้ อืม
<laughs> โอ้ยมันคือเถียกมีลูกแห้งเนาะ